ผม พิธีปกเฮือนใหม่ต๋ามประเพณีโบราณล้านนานะครับ ถ้าเป๋นคนไทยน่าจะฮ้องว่าปลูกบ้านใหม่ สร้างบ้านใหม่เนาะ ก็จะมีก๋านขึ้นต๊าวตังสี่นะครับ ก๋านขึ้นต๊าวตังสี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็กลับมาตางเพนะครับ ขึ้นต๊าวตังสี่อยู่ตังนอกเนาะ มันแต่ต้องมีไอ้อย่างเขา ขึ้นต๊าวตังสี่ ขึ้นขันตั้งศาลานะครับ แต่นี้ขันตั้งศาลานี่จะใจ๊อันของเฮือนหลังนี้แล้ว จะมาใจ๊อันเดียวกั๋น แต่ก๋านปกเฮือนแต่ละครั้งนี่ต้องใจ๊ไอ้ต๊าวตังสี่หมดเลยนะครับ เสาต้นนี้ก็จะเป๋นเสาเอก เสาเอกนี่ก็จะมีบ่าป๊าวเป๋นขะแนงนะครับ ต้นกล้วย อ้อย แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อเจ้าของบ้านนะครับ หรือว่าพ่อบ้านนะครับ ต้นนี้เป๋นเสาเอกเนาะ ต้นนี้ก็จะเป๋นเสานาง เสานางก็จะมีบ่าป๊าว มีต้นอ้อย มีเสื้อของลูกนะครับ จะอยู่ต้นนี้ครับ นี่นะครับ ศาลากำลังขึ้นไปแล้ว อันนี้ก็ปกเสาเอกเสานางเรียบร้อยละ อันนี้คือหูกระต่าย จักลอกขึ้น งานนี้ไถ่แหมเมินอยู่ครับ ตูบลุงหาญครับ รอปะกั๋นครับ เร็วๆ นี้นะครับ ไม้ก็ยังก่องก้นง่นนี่อยู่นะครับ แล้วเมื่อขึ้นเสาเรียบร้อยก็จะมีก๋านเบ็งไว้นะครับ นี่ ศาลากำลังปกเสาต้นต่อไป